Noor Sphere Podcast.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงบุคคลที่ต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆในประวัติศาสตร์อิสลามยุคแรกเลยค่ะ เป็นหนึ่งใน10ท่านที่ได้รับคำมั่นสัญญาว่าจะได้เข้าสวรรค์ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ ซึ่งเป็นเกียรติที่สูงส่งมากจริง ๆ ครับ เรื่องราวของบรรดาซาวกหรือซาฮาบะห์เนี่ยให้บทเรียนกับเราได้เยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่หนึ่งในบุคคลสำคัญกลุ่มนี้ครับ
ท่านที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือท่านซุเบร อิบนุ อัลอาวามค่ะ ท่านได้รับฉายาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฮาวารีหรือผู้ช่วยเหลือของท่านนบี เราจะมาดูกันค่ะว่าทำไมท่านถึงได้รับฉายานี้ แล้วชีวิตท่านมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ลองมากลั่นเรื่องราวชีวิตของท่านซุเบรกันดู ตั้งแต่เด็กๆเลยการเข้ารับอิสลาม การเจอเรื่องทดสอบต่างๆ วีรกรรมจนถึงช่วงสุดท้ายของชีวิต เพื่อให้เห็นภาพความศรัทธา ความกล้าหาญและก็บทเรียนที่เราน่าจะเรียนรู้จากท่านได้นะครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่พื้นเพของท่านก่อนเลยนะคะ ท่านซุเบรเกิดที่มักกะ แต่เหมือนว่าชีวิตตอนเด็กๆ ก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านเป็นกำพร้าตั้งแต่เด็กเลย บิดาของท่านคืออัลอาวามเนี่ยเสียชีวิตในสนามรบไปก่อน คือบิดาท่านเองก็เป็นนักรบที่มีชื่อเสียงนะในยุคก่อนอิสลามอะครับ ทำให้ท่านซุเบโตมาโดยไม่มีพ่อ แต่ว่าพื้นเพครอบครัวท่านก็ถือว่าดีนะครับ มีเกียรติ มารดาของท่านนี่สืบเชื้อสายไปทางบานูฮาชิม ตระกูลเดียวกับท่านนบีเลยครับ
อ๋อค่ะ ถึงแม้จะกำพร้าแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเลยนะคะ กลับกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ได้
ถูกต้องครับ จริง ๆ แล้วอิสลามไม่ได้วัดกันที่ตรงนั้นอยู่แล้ว แต่วัดกันที่การกระทำหัวใจ ความศรัทธามากกว่า ท่านซูเบเองก็มีสายเลือดนักรบจากพ่อมาเต็มๆเนาะความกล้าหาญนี่คือเด่นมากครับ ขนาดท่านอาลีบินอบีตอลิบที่เรารู้กันว่าท่านกล้าหาญมากๆเนี่ย ยังยอมรับเลยว่าท่านซูเบเป็นหนึ่งในคนที่กล้าหาญที่สุดที่ท่านเคยเจอมาเลย
มีบันทึกเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาท่านไว้บ้างไหมคะ พอจะนึกภาพตามได้ไหม
มีครับ มีบันทึกไว้ว่าท่านเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่เลยนะ สูงขนาดที่ว่าเวลาขี่ม้าอาหรับตัวใหญ่ๆเนี่ย เท้าสองข้างท่านจะลากพื้นได้เลย
โห สูงมากจริงๆค่ะ
ครับ ส่วนเคราท่านมีสีแดง แต่ว่าไม่ดกหนาเหมือนซอฮาบะห์บางท่านนะครับ ลักษณะโดยรวมก็คือดูน่าเกรงขาม แข็งแกร่ง สอดคล้องกับชื่อเสียงเรื่องความกล้าหาญเลยครับ
แล้วเรื่องการเข้ารับอิสลามล่ะคะ ท่านเข้ารับอิสลามตอนไหนแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
เรื่องอายุตอนเข้ารับอิสลามนี่ มีหลายรายงานครับ บางแหล่งบอก 16 บางแหล่งว่า 12 หรืออาจจะแค่ 8 ขวบก็มี
8 ขวบเองเหรอคะ
ครับ แต่ที่น่าสนใจคือคนที่ชักชวนท่านเข้ารับอิสลาม คือท่านอบูบะเกอร์อัสซิดดีครับ แสดงว่าท่านอบูบะกัรเห็นความสำคัญของการเผยแผ่แม้แต่กับเด็กเล็ก ๆ เลยนะครับ
พอเข้ารับอิสลามแล้วท่านก็เจอกับการต่อต้านเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ทันทีเลย ลุงของท่านนี่ไม่พอใจมากๆ พยายามจะบังคับให้ท่านออกจากศาสนาใหม่ให้ได้ ถึงขั้นจับท่านมัดกับเสื่อแล้วจุดไฟรมควันเลยนะ
โหดร้ายมากเลยค่ะ
ครับ เพื่อให้ท่านสำลักควันแล้วยอมแพ้ แต่ท่านซูเบอร์ตอนนั้นยังเด็กนะ กลับยืนหยัดมั่นคง บอกเลยว่าจะไม่ปฏิเสธศรัทธาเด็ดขาด สุดท้ายลุงก็ต้องยอมแพ้ในความเข้มแข็งของท่านครับ
นี่คือบทเรียนเรื่องความเข้มแข็งของใจจริง ๆ นะคะ แม้จะเจอเรื่องหนักขนาดนี้ตั้งแต่เด็ก แต่ถ้าใจเรามั่นคงจริง ๆ อัลเลาะห์ก็จะช่วยเหลือเนาะ
ความกล้าหาญของท่านซูเบกนี่ มันชัดเจนมาตั้งแต่เด็กจริง ๆ ครับ มีเหตุการณ์หนึ่งดังมากตอนนั้นท่านน่าจะอายุราวๆ 12 ปีเอง
ค่ะ
มีข่าวลือในมักกะว่าท่านนบีถูกจับตัวไป
ตอนนั้นท่านทำยังไงคะ อายุแค่ 12 เอง
นี่แหละครับที่น่าทึ่ง แทนที่จะกลัวนะ ท่านซูเบกคว้าดาบออกมาเลย ดาบนี่ ยาวกว่าตัวท่านอีกมั้ง แล้วก็เดินลากดาบไปตามหาท่านนบีทั่วมักกะเลยครับ
โอ้โหเด็ก 12 นะคะเนี่ย
ครับ พอเจอท่านนบีซึ่งท่านปลอดภัยดี ท่านนบีก็ถามว่าจะไปไหน ท่านตอบแบบมุ่งมั่นเลยว่าจะไปฟันทุกคนที่จับตัวท่านนบีไป
สุดยอดเลยค่ะ กล้าหาญเกินตัวจริง ๆ
ครับ ท่านนบีก็ประทับใจมากในความกล้า ความรักที่ท่านมีต่อท่านนบี ถึงกับขอดุอาหรือคำวิงวอนให้พรท่านสุบัยกับดาบของท่านเลย นักวิชาการเลยบันทึกไว้ว่า ท่านสุบัยเนี่ยเป็นคนแรกในประชาชาติของท่านนบีมูฮัมมัดเลยนะ ที่ชักดาบออกมาเพื่อปกป้องอิสลาม
โอ้โห เป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะคะเนี่ย แล้วชีวิตส่วนตัวท่านล่ะคะ โดยเฉพาะการแต่งงานกับท่านหญิงอัสมา บินติ อบีบักซ์ ซึ่งเป็นพี่สาวท่านหญิงอาอิชะ มีผลยังไงกับชีวิตท่านบ้างคะ
อันนี้สำคัญมากครับ ชีวิตคู่ของท่านเนี่ยเริ่มต้นด้วยความ เรียบง่าย หรืออาจจะเรียกว่าลำบากก็ได้นะ ท่านหญิงอัสมาเล่าเองเลยว่าตอนแต่งงานกันท่านสุเบกแทบไม่มีสมบัติอะไรติดตัวเลย นอกจากม้าตัวเดียว
เรื่อคะ แล้วท่านหญิงอัสมาทำยังไงคะ
ท่านก็ต้องช่วยสามีดูแลม้าตัวนั้นแหละครับ หาน้ำหาอาหารให้ม้าเองเลย ต้องอดทนกับความขัดสนพอสมควร แต่ท่านก็อดทน สนับสนุนสามีเต็มที่มากๆครับ
การสนับสนุนจากภรรยานี้สำคัญจริง ๆ นะคะทำให้คนเป็นสามีทุ่มเทกับงานใหญ่ได้
ถูกต้องเลยครับ ความอดทน ความเข้าใจของท่านหญิงอัสมานีเป็นพลังสำคัญเลย ให้ท่านสุเบตทุ่มเทกับงานศาสนาได้เต็มที่ แล้วตัวท่านหญิงอัสมาเองก็เข้มแข็งมากๆนะครับ ตอนอพยพหรือฮิจเราะห์ไปมะดีนาเนี่ย ท่านกำลังท้องแก่เลยนะ
โอ้โห เดินทางไกลตอนท้องแก่ด้วย
ใช่ครับ แต่ท่านก็เดินทางด้วยความอดทน จนไปคลอดลูกชายคนแรกของชาวมุฮาจิรีน หรือผู้อพยพ ที่กูบา ชื่ออับดุลลอฮ์บินอัสซุเบร ซึ่งการเกิดของท่านอับดุลเลาะห์เนี่ย ถือเป็นการลบล้างคำสบประมาทของพวกยิวในตอนนั้นด้วย ที่เขาบอกว่าพวกผู้อพยพจะไม่มีลูกหลานสืบสกุลในเมืองมะดีนะห์
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เป็นกำลังใจให้ชาวมุสลิมอย่างมากเลยนะคะ แล้วเรื่องการตั้งชื่อลูกๆ ท่านก็มีความพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้ก็สะท้อนอุดมการณ์ท่านซุเบรชัดเจน ท่านตั้งชื่อลูกชายหลายคนตามชื่อซอฮาบะห์ที่เสียชีวิตในหนทางของอัลลอฮ์หรือชะฮีดนะครับ อย่างอับดุลลอฮ์ มุสอับ คอลิด
เพื่อเป็นการให้เกียรติเหรอคะ
แสดงความรักความผูกพันที่มีต่อวีรบุรุษเหล่านั้น แล้วก็อาจจะ เป็นความปรารถนาให้ลูกๆได้เจริญรอยตาม หรือแม้แต่ตัวท่านเองก็คงปรารถนาสถานะชะฮีดนั้นด้วยนะครับ
พอมาถึงยุคมะดีนะห์ได้รับอนุญาตให้ต่อสู้ป้องกันตัวเองได้แล้ว บทบาทท่านซุเบรในสนามรบก็คงจะเด่นชัดขึ้นมากๆเลยนะคะ
โอ้ชัดเจนมากครับ ท่านนี้แทบจะเข้าร่วมทุกสมรภูมิสำคัญเลยนะ เคียงข้างท่านนบีตลอด ท่านมักจะเป็นผู้บัญชาการกองทหารม้าฝั่งขวาด้วย ซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญมาก
แล้วร่างกายท่านก็เต็มไปด้วยบาดแผลจากการรบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีบันทึกไว้เลยว่า ร่างกายท่านเนี่ย มีรอยแผลเป็นจากหอกจากธนูเยอะมาก โดยเฉพาะตรงหน้าอกเนี่ยเขาบรรยายว่าเหมือนตาน้ำหรือหลุมบ่อเลย
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ลูกๆท่านเล่าว่า เอานิ้วแหย่เข้าไปในรอยแผลพวกนั้นได้เลย มีแผลใหญ่ๆนี่น่าจะเกิน 30 แผลนะครับ
แล้วที่สำคัญคือ
ที่สำคัญคือแผลทั้งหมดอยู่ด้านหน้าครับ ไม่มีแผลด้านหลังเลย อันนี้คือเครื่องหมายยืนยันชัดเจนว่า ท่านไม่เคยหันหลังหนีศัตรู ไม่เคยหนีจากสนามรบเลยครับ สู้ตลอด
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ นี่คือความกล้าหาญของจริง แล้วฉายาฮาวาลี หรือผู้ช่วยเหลือของท่านนบีนี่มาจากเหตุการณ์ไหนคะ
มาจากตอนที่มีเรื่องกับเผ่าบานูกุไรซอที่มะดีนะห์ครับ ตอนนั้นสถานการณ์ตึงเครียด ท่านนบีต้องการคนไปสืบข่าวจากเผ่านี้ ท่านซุเบรอาสาไปทันทีเลยนะ แล้วก็ไปคนเดียวด้วย
ไปคนเดียวเลยเหรอคะ เสี่ยงมาก
ครับ ไปถึง 2-3 ครั้งเลยนะ กลับมารายงานท่านนบีได้สำเร็จ ท่านนบีก็เลยกล่าวประโยคสำคัญนี้ออกมาครับ ว่าทุกนบีมีผู้ช่วยเหลือและผู้ช่วยเหลือของฉันคืออัซซุเบร เป็นการยกย่องที่สูงส่งมากจริง
นอกจากนี้ยังมีวีรกรรมอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่แบบว่าโดดเด่นมาก
ๆ มีครับ อย่างสงครามบาดัรสงครามใหญ่ครั้งแรกเลย ท่านสวมผ้าโพกหัวสีเหลืองเด่นมากในสนามรบ และวันนั้นมีรายงานว่ามาลายกะหรือทูตสวรรค์ลงมารบด้วยนะ
ๆ ค่ะ
ซึ่งท่านนบีบอกว่ามาลายกะที่ลงมาเนี่ยแต่งกายเหมือนท่านซุเบรเลย
โห เป็นเกียรติซ้ำสองเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีคนเปรียบเทียบว่าเวลาท่านโกรธเนี่ยจะเหมือนเสือ คือหน้าเกรงขาม แต่พอตอนเข้าจู่โจมศัตรูเนี่ยจะเหมือนราชสีห์เลย คือดุดันเด็ดขาดมาก
แล้วบทบาทท่านหลังยุคท่านนบีล่ะคะ ยังสำคัญอยู่ไหมคะ
ยังสำคัญมากครับ อย่างในยุคท่านอุมัรบินคอตตอบ ตอนจะไปพิชิตอียิปต์ ท่านอัมรุบินอัลอาส แม่ทัพตอนนั้นรบติดพันอยู่ ท่านอุมัรก็ส่งกำลังเสริมไป 4 คน หนึ่งในนั้นคือท่านซุเบก
ค่ะ
และท่านอุมัรพูดเลยนะว่า1คนใน 4 คนนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับทหาร 1,000 คน ท่านซุเบกเป็นผู้นำหรืออาเมียของทั้ง 4 คนนี้ด้วยครับ แสดงว่าความสามารถด้านการรบของท่านนี่เป็นที่ยอมรับอย่างสูงจริง ๆ
คราวนี้มาถึงช่วงที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะ คือช่วงความขัดแย้งหรือฟิตนะห์ท่านซุเบรมีบทบาทในช่วงนี้ยังไงบ้างคะ
ในเหตุการณ์ที่เรียกว่าสงครามอูฐเนี่ย ซึ่งมันเกิดจากความเห็นต่างหลังการเสียชีวิตของคอลิฟะอุสมาน ท่านซุเบก ท่านตอละหะ แล้วก็ท่านหญิงอาอิชาอยู่ฝ่ายหนึ่ง ซึ่งมีความเห็นต่างกับฝ่ายของคอลิฟะอาลี บินอบีตอลิบครับ
แต่ว่าในสนามรบวันนั้นก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือพอท่านอาลีได้เผชิญหน้ากับท่านซูเบรในสนามรบ ท่านไม่ได้เริ่มสู้เลยนะ แต่ท่านเข้าไปคุย ท่านเตือนสติท่านซูเบรถึงคำพูดเก่าๆที่ท่านนบีเคยพูดไว้เกี่ยวกับทั้งสองท่าน เกี่ยวกับความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น
แล้วท่านซูเบทำยังไงคะพอได้ยินคำเตือนนั้น
พอท่านซูเบรระลึกถึงคำพูดนั้นได้ ท่านตัดสินใจถอนตัวออกจากสนามรบทันทีเลยครับ เช่นเดียวกับท่านตอละหะในสถานการณ์คล้ายๆกัน ท่านบอกว่าไม่ใช่เพราะกลัวนะ แต่เพราะระลึกถึงคำสอนของท่านนบีที่ท่านอาลีเตือนขึ้นมาได้ หลักการมันสำคัญกว่าความขัดแย้งตรงหน้า หลังจากท่านถอนตัวออกมาแล้วกำลังเดินทางอยู่ในหุบเขาที่ห่างไกลออกไป ก็ถูกลอบสังหารครับ มีรายงานว่าเป็นชาวอาหรับเบดูอินคนหนึ่งชื่ออิบนุจูมูส เป็นคนลงมือ อาจจะด้วยความเข้าใจผิดหรือหวังรางวัลอะไรบางอย่าง
แล้วคนนั้นก็นำดาบหรือบางรายงานว่าศีรษะท่านไปให้ท่านอาลีเหรอคะ
ใช่ครับ เขาคงคิดว่าจะได้รับคำชมหรือรางวัล แต่ปรากฏว่าท่านอาลีเสียใจแล้วก็โกรธมาก
ท่านอาลีไม่ได้ดีใจเลย
ไม่เลยครับ ท่านเสียใจมากที่สหายเก่าต้องมาเสียชีวิตแบบนี้ แม้จะเคยอยู่คนละฝ่ายกัน ท่านประณามคนฆ่าอย่างรุนแรงเลย แล้วก็พูดประโยคที่เป็นที่จดจำมากว่า จงแจ้งข่าวร้ายแก่ผู้สังหารบุตรของซอฟิยา คือแม่ท่านซุบายะว่าเขาจะได้อยู่ในนรก โดยอ้างถึงคำพูดที่ท่านนบีเคยบอกไว้ว่าคนที่จะฆ่าท่านซุบายะจะตกนรกนะครับ แสดงถึงความเป็นพี่น้องความยุติธรรมที่มันอยู่เหนือความขัดแย้งทางการเมืองไปเลยนะ
ค่ะเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจแต่ก็แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของท่านอาลีด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจุดจบท่านซุเบตจะน่าเศร้า แต่มรดกเรื่องความกล้าหาญความศรัทธาที่ท่านทิ้งไว้มันก็ยังอยู่แล้วก็ส่งต่อมาใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ชัดเจนมาก โดยเฉพาะผ่านทางครอบครัวท่าน อย่างท่านหญิงอัสมาภรรยา แล้วก็ลูกชายท่าน ซึ่งต่อมาก็เป็นบุคคลสำคัญมากๆเหมือนกัน มีเรื่องเล่าที่แสดงถึงความเข้มแข็งของตระกูลนี้ได้ดีมากเลยครับ
เรื่องอะไรคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เป็นช่วงท้ายๆชีวิตของท่านอับดุลลอฮ์บินอัสซูเบลนะครับ ตอนที่ท่านกำลังจะสู้รบครั้งสุดท้ายกับกองทัพของฮัจญัดบินยูซุฟที่กำลังเหนือกว่ามากๆ ก่อนจะออกรบท่านก็ไปหาไปปรึกษาไปลามารดาคือท่านหญิงอัสมา ซึ่งตอนนั้นท่านแก่มากแล้ว แล้วก็ตาบอดด้วย
ค่ะ แล้วท่านหญิงอัสมาให้กำลังใจลูกชายยังไงคะ ในสถานการณ์แบบนั้น
อ่านนะครับ แต่ท่านหญิงอัสมาตอบกลับมาด้วยคำพูดที่ต้องบอกว่าตำนานจริง ๆ ท่านบอกว่า ลูกเอ๋ย แกะที่ถูกเชือดไปแล้วน่ะ มันไม่รู้สึกเจ็บปวดหรอกนะ เวลาที่เขาจะถลกหนังมันน่ะ
โอ้โห คมมากค่ะ
ครับ คือปลอบใจว่าไม่ต้องไปกังวลกับร่างกายหลังความตาย ให้สู้ให้เต็มที่ แล้วที่สุดยอดไปกว่านั้นคือ พอท่านคลำตัวลูกชาย แล้วเจอว่าใส่เสื้อเกราะอยู่ข้างใน
ค่ะ
ท่านพูดเลยว่า นี่มันไม่ใช่เสื้อผ้าของคนที่จะเป็นชะฮีดนะ คือคนที่ปรารถนาจะพลีชีพในหนทางของอัลลอฮ์เขาไม่ใส่เกราะกันหรอก คำพูดนี้ทำให้อับดุลลอฮ์ถอดเสื้อเกราะออกเลยครับ แล้วก็ออกไปสู้จนเสียชีวิตอย่างสมเกียรติ
เป็นเรื่องราวที่แสดงถึงจิตวิญญาณ ความศรัทธา ความไม่กลัวตายของตระกูลนี้จริง ๆ นะคะ ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาถึงรุ่นลูกเลย พอเราได้เจาะลึกเรื่องราวทั้งหมดของท่านซุเบอิบนุอัลอาวาม วันนี้ก็ได้เห็นภาพท่านชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ ทั้งความกล้าหาญตั้งแต่เด็ก ความศรัทธาที่ไม่เคยสั่นคลอน การอุทิศตัวในสนามรบ แล้วก็สมญานามผู้ช่วยเหลือของท่านนบีที่ท่านได้รับมาอย่างสมศักดิ์ศรีจริง ๆ
ครับ ชีวิตท่านนี่เป็นบทเรียนที่มีค่ามากจริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องความเชื่อมั่นในสัจธรรม ความกล้าที่จะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูก แม้จะต้องเจออันตราย แล้วก็ความสำคัญของการสนับสนุนกันในครอบครัว เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า แม้จะลำบากหรือมีความเห็นต่างกันบ้างก็ตาม การตัดสินใจถอนตัวจากสงครามอูฐนั่นก็เป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งมากนะครับ เรื่องการยึดหลักการให้เหนืออารมณ์
ใช่ค่ะ จุดนี้น่าสนใจมาก การเป็นผู้ช่วยเหลือ มันไม่ใช่แค่ช่วยในสนามรบอย่างเดียวนะคะ แต่ยังหมายถึงการช่วยรักษาหลักการไว้ด้วย
ถูกต้องเลยครับ และนั่นอาจจะเป็นคำถามที่เราทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อได้นะครับว่า ในยุคปัจจุบันของเราที่มันก็มีความซับซ้อน มีความเห็นต่าง มีการทดสอบในรูปแบบต่างๆ เนี่ย การเป็นผู้ช่วยเหลือในหนทางแห่งความดีความถูกต้อง มันมีความหมายยังไงได้บ้าง แล้วเราจะแสดงความกล้าหาญทางศีลธรรม ยืนหยัดในหลักการเหมือนท่านซุบัยร์ได้ยังไง โดยที่ไม่หวั่นไหวต่อแรงกดดัน หรือความขัดแย้งต่างๆ รอบตัวเรา
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องราวของท่านซุบัยอิบนุอัลอาวาม ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางสำรวจเรื่องราวอันน่าประทับใจนี้ไปกับเราค่ะ หวังว่าการสนทนาของเราวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Noor Sphere Podcast.